เจ็ดนาทีฝ่าฝ่าลูกนี้ลองส่องดูนะครับ บอลอีกลูกนะครับบอลอีกลูกอ่าทีมวัยรุ่นบ้านตกนะครับช่วยเก็บบอลด้วยนะครับ ทีมวัยรุ่นบ้านตกช่วยเก็บบอลด้วยนะครับ เวลาเดินอยู่นะครับแปดนาที เพราะว่าเวลาก็มีค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นพยายามยิงให้ตรงกรอบนะครับ ตาข่ายก็พอมีแล้วนะครับ ลูกนี้วัยรุ่นบ้านตอกจะแก้คืนได้หรือไม่ วัยรุ่นบ้านตอกนะครับก็เปลี่ยนนายประตู แล้วก็ลูกนี้ลองซัดดูลูกโอ้โห super save โอ้โห ความพลาดของนายประตูของวัยรุ่นหมู่สองนะครับ ก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ โอเคนะครับก็มาในสนามกันต่อนะครับวัยรุ่นหมู่สองกับวัยรุ่นบ้านตอกหนึ่งต่อหนึ่งนะครับลูกนี้ เล่นกันด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ พยายามอย่าเข้าจากด้านหลังนะครับอย่าเข้าจากด้านหลังตัดแข้งตัดขานี่ฟาวเลยนะครับ เนื่องจากสนามค่อนข้างที่จะลื่นนะครับไม่ใช่ค่อนข้างนะครับลื่นเลย ก็เน้นความปลอดภัยกันด้วยนะครับจังหวะห้าสิบห้าสิบนะครับบางจังหวะเราก็ ต้องปล่อยไปนะครับ พลิกมาได้สำหรับวัยรุ่นบ้านตอกแล้วก็ใจจังหวะซัดหรือไม่นะครับ วัยรุ่นบ้านตอกอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ บอลบอลบอล เล่นคู่หลังๆนี่เล่นไม่เต็มสิบนาทีนะครับลูกนี้โอ้โห ไม่กลงกรอบนะครับสำหรับวัยรุ่นบ้านตอก วางยาวขึ้นไปวัยรุ่นหมู่สองลูกนี้สกัดโมงไว้ได้สำหรับวัยรุ่นบ้านตอก วัยรุ่น บ้านตอกลูกนี้โอ้โหไม่ทันนะครับ วัยรุ่นหมู่สองโยนยาวขึ้นไปลูกนี้โอ้โห ยังได้อยู่นะครับสำหรับวัยรุ่นบ้านตอกลูกนี้ขึ้นมาวัยรุ่นหมู่สองวัยรุ่นหมู่สองยังได้อยู่ ระวังฟาวกันด้วยนะครับระวังฟาวกันด้วยอย่าเข้าจากด้านหลังอย่าขัดแข้งขัดขากันนะครับ เล่นเร็วนะครับสำหรับวัยรุ่นหมู่สอง ลูกนี้ลองซัดดูโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับสำหรับวัยรุ่นหมู่สอง นายประตูของวัยรุ่นหมู่แต่วัยรุ่นบ้านตอกนะครับ อย่าเล่นเร็ว ระวังฟาวกันด้วยนะครับ ควางควางควางนะครับใช้มือนะครับในประตูใช้มือ อย่าง วัยรุ่นบ้านตอกนะครับลูกนี้ แย่งบอลกันอยู่นะครับวัยรุ่นสองวัยรุ่นว่าอย่างนั้นนะครับวัยรุ่นในต้องกับวัยรุ่นบ้านตอก ใช้ความแน่นทั้งสองทีมนะครับก็ถือว่า วัยหนุ่มไฟแรงกันทั้งสองทีมนะครับ โยนขึ้นมาลูกนี้ อย่างได้อยู่สำหรับวัยรุ่นหมู่สอง โดนสกัดไว้ได้อย่างวัยรุ่นบ้านตอก วัยรุ่นบ้านตอกโอ้โหลูกนี้ได้ประตูรับไปได้เบาไปหน่อยนะครับมาที่วัยรุ่นหมู่สอง ความเร็วโอ้โหลูกนี้เกือบได้เหมือนกันนะครับสำหรับวัยรุ่น วัยรุ่นไหนวัยรุ่นบ้านตอกนะครับ บอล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 
เวลานะครับอาจารย์เป็นกี่นาทีเลย
เดี๋ยว ห้านาทีแล้วทดไม่ได้นะครับเพราะว่าคู่หลังมันจะมืด อันที่จริงเราอยากให้เล่นสักสิบห้านะครับ เดี๋ยวรอไฟก่อนนะครับ เบาๆกันด้วยนะครับเบาๆกันด้วย เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายนะครับ โอเคใบเหลืองครับใบเหลือง ครับครับครับใบเหลืองใบเหลืองครับใบเหลืองพักหนึ่งนาที อ๋อตั้งใจเหรอ อ๋อโอเคครับตั้งใจ มาที่วัยรุ่นหมู่สองลูกนี้ลองโอ้โหลอง สัดเข้าไปแล้วนะครับสำหรับวัยรุ่นหมู่สองนะครับ ใบแดงเนาะ ใบแดงมาก่อนเล่นไปเลยแต่ใบเหลืองหนึ่งนาที โอเคหนึ่งนาทีแล้วครับอ๋อ ใบแดงหรือใบเหลือง โอเค ระวังด้วยอันตรายนะครับอันตรายนะครับลูกนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ หมด ได้ลูกนี้ถือว่าหมดนะครับแปดนาทีแล้วนะครับ ลูกได้ลูกนี้ถือว่าหมดเวลานะครับ แปดนาทีแล้ว โอเคนะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็จับไม้จับมือกันด้วย